สำหรับท่านผู้ชมที่เงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไป แล้วต้องการหาแหล่งเงินกู้สักที่หนึ่งที่ณเวลานี้เนี่ยเขายังคงเปิดให้บริการในการยื่นกู้อยู่นะครับ วันนี้ผมมีข้อมูลชุดหนึ่งของธนาคารกรุงไทยนะครับ มาฝากท่านผู้ชม ที่สินเชื่อมีชื่อว่ากรุงไทยใจป้ำนั่นเอง ท่านผู้ชมอาจจะเคยได้ยินมาบ้างนะฮะแต่ว่าหลายคนเนี่ยยังไม่กล้าตัดสินใจในการกู้ เนื่องจากว่าข้อมูลต่างๆ อาจจะยังไม่เพียงพอ เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังทั้งหมดเลยนะครับผม ซึ่งคลิปวิดีโอที่ท่านผู้ชมได้ฟังอยู่นี้นะครับ ผมมาจากช่องอาชีพเสริมสร้างเงินล้านนะครับ ผมได้รวบรวมข้อมูลและพูดออกมาอธิบายเรื่องราวต่างๆ เป็นหนังสือเสียงให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะครับ เนื่องจากว่ามันสะดวกกว่า แล้วท่านผู้ชมเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาในการเอาสายตามาจับจ้องที่มือถือนะครับ ท่านผู้ชมสามารถทำงานไปด้วย พร้อมกับฟังข้อมูลความรู้ตรงนี้ไปด้วยได้นะฮะ หลังจากที่ท่านผู้ชมฟังคลิปวิดีโอนี้จบแล้วท่านผู้ชมสามารถนำข้อมูลไปประกอบการตัดสินใจในการกู้ หรือว่าแนวทางในการยื่นกู้เนี่ยมีครบจบในกระบวนการของคลิปวิดีโอนี้แน่นอนนะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครชอบที่จะดูคลิปวิดีโอไปด้วย ฟังไปด้วย แล้วก็มีวิดีโอประกอบในการยื่นกู้นะครับท่านผู้ชมสามารถเข้าไปดูช่องขวัญใจชาวบ้านได้นะครับ ในช่อง YouTube นะครับ ผมได้ทำวิดีโอต่างๆ ไว้เยอะแยะมากมาย ซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะมีวิดีโอประกอบในการยื่นกู้ด้วย น่าจะเหมาะสำหรับคนที่อยากจะสร้างความมั่นใจในการดูวิดีโอก่อนยื่นกู้นะครับผม มาเริ่มกันเลยดีกว่า สำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าการยื่นกู้ของธนาคารกรุงไทยเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเขาเปิดตัวมาเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะตั้งเงินกู้ไว้ที่ประมาณ 30,000 บาทขึ้นไป เช่น โครงการกรุงไทยสมาร์ทมันนี่นะครับ อาจจะมีหลายคนเคยเข้าไปยื่นกู้ผ่านทางแอปพลิเคชันกรุงไทยเน็กนะครับ แต่ก็ต้องผิดหวังกันมา ซึ่งผมเองก็เคยผิดหวังเช่นกัน เพราะว่าเขาตั้งฐานเงินเดือนไว้ที่ 30,000 บาทกันเลยทีเดียว หรือว่าโครงการของธนาคารกรุงไทยที่มีชื่อว่าธนาคารกรุงไทยอเนกประสงค์นะครับผมที่หลายคนบอกว่ากู้ง่ายนักกู้ง่ายหนานะฮะแต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยมีคนสนใจเยอะเกินทำให้โครงการเนี่ยมันเต็มไวนะฮะเพราะฉะนั้นหลายคนก็เลยกู้ไม่ได้ จนกระทั่งถึงตอนนี้นะครับธนาคารกรุงไทยใจป้ำได้ออกโครงการตัวนี้ขึ้นมา เพื่อให้ท่านผู้ชมที่มีเงินเดือนไม่สูงมากนะครับ อาจจะเป็นคนจบใหม่ เด็กจบใหม่แล้วอยากจะหาเงินมาลงทุนนะครับผมเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไปก็สามารถยื่นกู้ได้นะครับผมซึ่งวงเงินสูงสุดในการยื่นกู้คือ 1 ล้านบาทนะแต่แน่นอนว่าด้วยความที่เงินเดือน 15,000 บาทเนี่ยท่านผู้ชมกู้ได้ไม่ถึง 1 ล้านบาทแน่นอนนะครับ เขาแบ่ง part ในการกู้แบบนี้ หากว่าใครที่มีเงินเดือนมากกว่า 30,000 บาทขึ้นไปท่านผู้ชมจะสามารถกู้ได้ถึง 5 เท่า นั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดคุณอยากได้วงเงินกู้ 100,000 บาท คุณจะต้องมีเงินเดือนมากกว่า 30,000 บาท เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเป็นคนที่ทำงานมาพอสมควรนะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณเงินเดือนต่ำกว่า 30,000 บาทนะครับ คุณจะสามารถกู้ได้ 1.5 เท่า นะฮะเช่นถ้าเกิดคุณเงินเดือน 20,000 บาทท่านผู้ชมจะกู้ได้ประมาณ 30,000 บาทนั่นเองนะครับ ก็ลองเอาไปตัดสินใจดูนะครับว่าถ้าวงเงินประมาณนี้คุณกู้ไปแล้วคุณสามารถสร้างมันให้เกิดประโยชน์ได้หรือเปล่ามันจะเป็นหนี้ที่ดีได้หรือเปล่าถ้าเกิดว่ามันกู้ไปแล้วเพียงพอท่านผู้ชมก็เตรียมเอกสารต่อจากนี้ได้เลยนะครับหรือถ้าเกิดใครมองแล้วว่าเฮ้ยกู้ไปไม่เพียงพอว่ะฉันไม่พอใช้แน่เลยฉันไม่พอที่จะเอาไปหมุนธุรกิจแน่เลยท่านผู้ชมก็ปิดคลิปวิดีโอนี้ไปได้เลยครับผมแล้วก็ลองหาข้อมูลอื่นดูนะครับ เนื่องจากว่าจะได้ไม่เสียเวลานะฮะ ถ้าพูดถึงเรื่องของเงินกู้แล้วเนี่ยสิ่งที่พูดตามมาก็คือดอกเบี้ยเป็นสิ่งที่เรามองข้ามไม่ได้เลย ดอกเบี้ยของธนาคารกรุงไทยใจป้ำนะครับสินเชื่อตัวนี้เนี่ยสูงสุดเนี่ยจะอยู่ไม่เกิน 25% แน่นอนนะครับซึ่งผมไปดูมาแล้วนะฮะว่าถ้าเกิดเราเป็นพนักงานประจำแล้วเราต้องการยื่นกู้เนี่ยเราจะโดนดอกเบี้ยต่ำสุดอยู่ที่ 20% นะครับผมต่อปีนะฮะแล้วถ้าเกิดว่าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจหรือว่าเป็นเจ้าของ SME นะฮะคุณจะโดนดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณ 22% ต่อปีนะครับนั่นก็หมายความว่าไม่เกิน 25% ต่อปีแน่นอนซึ่งถ้าเอาสินเชื่อตรงนี้ไปเทียบกับสินเชื่อส่วนบุคคลอื่นๆนะครับ ก็ถือว่าดอกเบี้ยอยู่ในเกณฑ์ที่ถูกอยู่พอสมควรนะฮะเพราะว่าปกติแล้วสินเชื่อส่วนบุคคลตัวอื่นเนี่ยอาจจะอยู่ที่ 25% นะก็เรียกได้ว่าสินเชื่อตัวนี้เนี่ยน่าสนใจนะแล้วถ้าเกิดว่าใครกู้เงินประมาณหลักหมื่นนะครับตามสโลแกนของเขาเนี่ยเขาบอกว่าจะผ่อนหมื่นละ10 บาทต่อวันนะครับผมซึ่งพอเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยมาเทียบดูจากสเกลการส่งนะครับผมสินเชื่อตัวนี้เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับสินเชื่อประเภทโลนเลยนะครับผมก็คือมีระยะเวลาในการส่งเนี่ยค่อนข้างนาน ประมาณ 60 เดือนนะครับหรือว่าประมาณ 5 ปีนั่นเองนะครับผม60 รอบบินท่านผู้ชมลองดูครับว่าระยะเวลาการส่งประมาณนี้มันเหมาะสมกับเราไหมหรือว่าเราต้องการที่จะส่งให้มากขึ้นเพื่อที่จะปิดให้มันเร็วลงนะครับผมก็ลองดูได้เลยนะครับ ส่วนคนที่ต้องการยื่นกู้เนี่ยจะต้องมีอะไรบ้างนะฮะ ก็ต้องไล่เรียงไปเลยนะครับผมสำหรับคนที่เป็นลูกค้าของธนาคารกรุงไทยเนี่ยก็จะเตรียมเอกสารน้อยหน่อยนะก็จะมีหนังสือรับรองรายได้นะสลิปเงินเดือนสำหรับคนที่เป็นพนักงานประจำนะครับ ก็หลักฐานอื่นๆที่ประกอบกับการยื่นกู้นะครับผมจะต้องเป็นหลักฐานที่แสดงถึงความน่าเชื่อถือของรายได้ท่านผู้ชมจึงจะมีโอกาสยื่นมากยิ่งขึ้นนะครับ Statement ครับต้องใช้แน่นอนนะฮะสำหรับบุคคลทั่วไปที่มีรายได้ประจำเนี่ยใช้ Statement ย้อนหลัง 3 เดือนนะครับ และถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้ประกอบการ ร้านค้าหรือว่าคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับคุณจะต้องมี Statement ย้อนหลัง 1 ปีพร้อมกับหนังสือรับรองการจดทะเบียนนะครับ แล้วก็หนังสือสำหรับผู้ที่ถือหุ้นด้วยนะจึงจะสามารถยื่นกู้ได้นะครับ เท่าที่ผมดูแล้วเนี่ยคนที่ยื่นกู้นะครับจากอาชีพที่สามารถยื่นกู้ได้เท่าที่ผมมองก็คือจะเป็นคนที่มี เงินเดือนประจำนะพนักงานประจำเอ่ยคนที่มีเป็นลูกค้าบริษัทเอ่ยอะไรแบบนี้นะครับผมก็คือจะต้องเป็นพนักงานประจำนะจึงจะมีโอกาสยื่นกู้ได้รัฐวิสาหกิจยื่นกู้ได้หรือคนที่เป็นเจ้าของ SME ยื่นกู้ได้นะครับผมส่วนอาชีพอิสระเท่าที่ผมดูแล้วเนี่ยอาจจะยังไม่ตอบโจทย์นะครับสำหรับสินเชื่อตัวนี้นะฮะ หากว่าคุณยื่นกู้ไปแล้วปรากฏว่า ระยะเวลานะตั้งแต่วันที่ยื่นกู้จนถึงได้เงินนะครับผมขออนุญาตสรุปคร่าวๆก็คืออาจจะต้องใช้เวลาประมาณ 2-3 สัปดาห์กันเลยทีเดียวนะครับผมอย่างช้านะ มีบางคนที่ได้ไวก็มีเหมือนกันนะครับผมสัปดาห์กว่าๆก็ได้แล้วนะครับผมแต่ว่าส่วนใหญ่จะไปจบอยู่ที่ประมาณ 2-3 สัปดาห์นะถึงจะได้รับเงินนะครับผมก็ทั้งนี้ทั้งนั้นใครจะยื่นกู้ยังไงก็วางแผนเตรียมตัวให้ดีๆแล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้นะฮะสินเชื่อกรุงไทยใจป้ำสำหรับช่องเราเนี่ยน่าจะให้ข้อมูลมาพอสมควรใครที่สงสัยอะไรยังไงตรงไหนท่านผู้ชมสามารถคอมเมนต์สอบถามไว้ได้นะครับถ้าผมอ่านแล้วเดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามให้แล้วกันนะผมกลัวว่าผมจะอ่านไม่เจอมากกว่าที่ไม่ได้ตอบนะครับอดใจรอนะครับถ้าเกิดว่าคอมเมนต์ไว้เนี่ยไม่รู้จะหาที่พึ่งตรงไหนจริงท่านผู้ชมสามารถทักไปที่เพจของขวัญใจชาวบ้านได้นะครับผมเป็นเพจ Facebook นะฮะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับผมแล้วเรามาพูดคุยกันนะครับผมยินดีเป็นที่ปรึกษาเรื่องของสินเชื่อให้ได้นะครับผมก็ผมจะบริการให้เกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลเท่านั้นนะอย่างอื่นผมไม่มีบริการให้นะครับผม ถ้าหากว่าท่านผู้ชมชื่นชอบข้อมูลหนังสือเสียงแบบนี้นะครับท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามให้กับช่องอาชีพเสริมสร้างเงินล้านนะครับผมและถ้าเกิดว่าอยากให้เพื่อนของคุณเนี่ยได้รับทราบข้อมูลดีๆตรงนี้ก็อย่าลืมกดแชร์นะครับ คลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ